กระถินอ่อนๆเนี่ยจ้ะจัดไปเลย ไม่ได้มีให้กินบ่อยๆก็สิแซ่บให้น้อง สวัสดีค่ะ มากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกนำกันนะคะ พี่น้อง บ่แห้งบ่ได้ดอกลูกก็นอนอยู่ข้างๆเนี่ยนะเอา ทรงนะคะทรงเข้าไปค่ะ ก็มี ชะอมลวกนะคะ ชะอมลวกบักแข้งหรือว่าบักเขือพวงภาษาอีสานเรียกบักแข้งนะ มีบักแข้งธรรมดากับบักแข้งขมบักแข้งขมกับสิน้อยน้อย น่ากินไหม น้ำปลาแดกก็ซื้อละมาค่ะ ได้อันผักชะอมแล้วก็ไอ้ กระถินอ่อนนะจ๊ะมาจ้ะ กินกันเลยค่ะ พริกเผ็ดเผ็ดคั่วเอง กระถินอ่อนๆเนี่ยจ้ะจัดไปเลย ไม่ได้มีให้กินบ่อยๆ ครับ ตำบักหุ่งก็แซ่บกับผักขากับผักกระถินน่ะ แต่ว่าวันนี้คืออยากข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก กินกับก้อยก็สิแซ่บให้น้อง ก้อยเนื้อมา จะเป็นก้อยเนื้อก็ได้นะ เมนูก้อยเนื้อหรือว่าเมนูน้ำพริกกะปิก็ยังได้อีก ได้หลายเมนูเลยอะ ไปเก็บผักมาเมื่อวานนะ ค่อยกินไปละเบิดอาทิตย์พุ้นละมื้อนี้ เพราะว่าไอ้รุ่นพี่เพิ่นกลับเมืองไทยเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ไปเก็บผักอยู่เฮือนเพิ่นมากินหั่นดอกว่า มันสิแก่ถิ่มว่าซั่น กระถินอ่อนค่ะ บักกระถินใหญ่ดอก ว่ามันกระถินน้อย เอาเรื่องเลยได้บักพริกขั่วเองเนี่ย ทั้งหอมทั้งเผ็ดซั่นดอกว่า เอามาให้หยังส้อม เอ้ย ตะเกียบมื้อเนี่ย กินมือนัว ปุ้มเข้าใส่กันเนี่ย ข้าวปุ้นกับผักเนี่ย ปุ้มใส่เป็นคำเดียวกันนะ แซ่บนะ แซ่บ น้ำปลาแดก <coughs> อย่าเฮ็ดนัวหลายเด้อ มันสิซดยาก เฮ็ดพอแบบว่า อย่าเฮ็ดเค็มหลายเด้อ สิว่าจั่งซี้ดอกว่า อย่าเฮ็ดเค็มหลายเด้อ มันสิซดยาก เฮ็ดพอนัวๆ มันสิซดพอดี แบบว่าซดพอคล่องคอสดชื่นจั่งซี้นะ ถ้าเราทำเค็มมากมันจะซดไม่ได้นะ เนี่ยผักเกษตรน้อย สำหรับผู้เบิ่งบ่ออก ผักเกษตรใหญ่ เขาจะมีความต่างกัน ผักกระถินเล็กเขาจะลูกสั้นกว่า แล้วเขาจะแซ่บกว่า นี่เขาสิขมกว่าจักหน่อย ถ้าเป็นผักเกษตรน้อยบ้านเฮาบ่ขม แข็ง แซ่บมากเลยเนี่ย กระถินน้อย เผ็ดจังเลย เผ็ดแบบว่าเผ็ด <laughs> พริกขั่วเอง โอ้ เผ็ดแฮง จะค่ำฉันก็ต้องไปนั่งขออนุญาตพักยกก่อนพี่น้องเอ้ย มาแล้ว ธาตุไฟข่อยแตกอ่ะ น้ำหูน้ำตามาเบิด เผ็ด แค่ยังวะ พักผ่อนก่อน <laughs> พักยกบนพักผ่อน ธาตุไฟแตกแล้ว พบกันคลิปหน้าค่ะ